ธรรมชาติของจิตจริงๆเป็นธรรมชาติของใจที่แค่รู้เฉยๆอาการรู้ที่ไม่มีเรามีเขามีเรื่องราวนั่น เมื่อไหร่ที่มีเรื่องราวมีสีมีสันมีดำมีขาวมีดีมีชั่วมีเรื่องราวอารมณ์นั่นไม่ใช่ไม่ใช่จิตแล้วนั่นนะ นั่นเจตสิกทั้งหมด ดังนั้นทั้งหมดในโลกนั้นเป็นเจตสิกหมดเลยนะ เฮ้ยพอเห็นพอเห็นจิต จึงทิ้งเจตสิกเลยทีนี้การการทิ้งก็คือ อยู่แต่รู้นั่นน่ะ รู้ที่รู้ที่ไม่มีเรื่องราวใช่ไหมภาวนาเนี่ยเห็นแค่รู้ก็จบแล้วนะ กระทบรู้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 ไม่ห้ามกระทบรู้ไม่ผลัก กระทบรู้ แบบว่าเฉยๆนะคำว่าเฉยๆก็ไม่เฉยๆอีกนะ มันก็แค่รู้อะ แล้วรู้นี้ไม่เคยหายไปไหน อยู่ตลอดเวลาแต่ก่อนหน้านี้มันไม่เห็นเพราะมันมีเรารู้ใช่ไหม เราเข้าใจเราได้อะไรกับมันในการรู้ใช่ไหม ผู้รู้จึงอยู่หลังการกระทำเสมอเมื่อมีการกระทำจะมีผู้รู้แต่ไม่ทันแล้วเพราะมันรู้ไปแล้ว มันที่มันเลยไปนั่นคือสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ทีนี้พอพอมันเห็นอย่างนี้มันจะไม่มีผู้ไปเสวยอารมณ์นั้นๆเลย ดีใจมันรู้มันก็ไม่เสวยดีใจเสียใจมันรู้มันก็ไม่เสวยเสียใจรักมันก็รู้มันก็ไม่เสวยรักอีกเกลียดมันก็รู้อีกมันก็ไม่เสวยเกลียดอีกเพราะอะไรมันรู้ว่าไอ้สิ่งที่สร้างขึ้นมานั้นเป็นโทษเป็นภัยเป็นทุกข์กับมัน สร้างความทุกข์อันมหาศาลในความรักนั้นสร้างความทุกข์อันมหาศาลในความเกลียดนั้นโอ้โหมันจึงอิสระออกจากออกจากโลกออกจากสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดเลยมันก็เหลือแต่รู้ที่ไม่มีเรารู้ที่อิสระตลอดกาลรู้ที่ไม่ประกอบด้วยเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นเลย